ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้านี้นะครับ จะมาพูดคุยในเรื่องของธาตุอาหารหลักโดยเฉพาะไนโตรเจนนะครับ ไนโตรเจนนั้นโดยปกติมันจะมีอยู่ในดินของเราอยู่แล้วนะครับในในดินในแต่ละพื้นที่ แล้วก็มีที่ไปที่มาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วงฝนตก เราจะสังเกตเวลาฝนลงหรือฝนรินบ่อยๆนะครับจะทำให้พืชเราเขียวนะครับพืชเราเขียวแล้วก็มีการเจริญเติบโต ได้ดีนะครับ ไนโตรเจนนะครับ ก็คือธาตุ N เป็นธาตุอาหารหลัก ในเมื่อมันเข้าไปในสู่ที่ลำต้นนะครับเขาจะวิ่งไปโดยผ่านผ่านท่อลำเลียงของของอาหารนะครับของอาหารเพราะว่าท่อในในในต้นทุเรียนมันมีอยู่สองท่อนะครับหนึ่งท่อน้ำที่อยู่ในแก่นของเขานะครับ ส่วน ท่อที่สองก็คือท่อลำเลียงอาหารก็คือมันจะอยู่ลึกลงไป เนื้อไม้แก่นไม้นั่นเองนะครับซึ่งซึ่งบางครั้งเนี่ยเราเอามีดนะครับเอามีดมาถากหรือเอามีดมามามาเฉาะ เราจะเห็นเนื้อเยื่อเซลล์เขาขาวๆนะครับ แล้วก็มีความฉ่ำน้ำนั่นแหละครับคือท่ออาหาร ซึ่งเขาจะลำเลียงจากรากเขานะครับซึมเข้าไปผ่านท่อผ่านท่ออาหารของเขา แล้วก็ส่งไปที่กิ่งก้านแล้วก็มาที่ใบนะครับเขาจะมาที่ใบ คุณสมบัติของเขานะครับ ก็คือช่วยสังเคราะห์นะครับช่วยสังเคราะห์ สารสีเขียวก็คือ คลอโรฟิลล์นั่นเองนะครับเนี่ยสารสีเขียวอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าดินของเรานะครับถ้าไม่มีธาตุไนโตรเจนเนี่ยใบพวกนี้มันก็จะไม่ค่อยเขียวนะครับ เนี่ยมันจะไม่ค่อยเขียว และก็ไนโตรเจนนะครับก็เป็นก็เป็นองค์ประกอบของโปรตีนและอะมิโนด้วยเพราะฉะนั้น เพื่อนสมาชิกที่เวลาฉีดนะครับฉีดอะมิโนอะมิโนก็คือเป็นเป็นส่วนประกอบย่อยของโปรตีนนะครับไม่มีใครฉีดโปรตีนเข้านะครับมีแต่ฉีดอะมิโนเพราะว่าอะมิโนเนี่ยมันจะเป็นโมเลกุลเป็นองค์ประกอบของโปรตีนนะครับในขณะเดียวกันก็ ในเรื่องของไนโตรเจนไนโตรเจนก็เป็นองค์ประกอบของโปรตีนและอะมิโนนั่นเองนะครับ แล้วที่ใบเขียวๆอย่างนี้นะครับในลักษณะของการสร้างคลอโรฟิลล์นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมันจะเป็นโมเลกุลคู่กันไปกับแมกนีเซียมนะครับ ธาตุ N กับแมกนีเซียม สองสองธาตุเนี่ยหลักๆเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในการเสริมสร้างนะครับเนี่ยเสริมสร้างความเขียวก็คือสร้างคลอโรฟิลล์นั่นเองนะครับอยู่ที่ใบแล้วก็ช่วยสังเคราะห์แสงนั่นคือหน้าที่หลักๆของของเขาเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการ ที่ให้ความสำคัญกับธาตุไนโตรเจนนะครับ สวนบางสวนนะครับที่ ที่บางท่านอยากจะให้ ยอดเขาออกมาดีอย่างนี้นะครับยอดออกมาดีแทงยอดดีนะครับหรือทำให้ใบใหญ่นะครับใบสมบูรณ์ก็จะเน้นในเรื่องของไนโตรเจนนะครับอาจจะเป็น สี่สิบหก ศูนย์ศูนย์ หรือจะเป็น สิบห้า ศูนย์ศูนย์ ก็ได้นะครับ หน้าที่สำคัญของเขาก็คือ เอ่อ ผลิตใบนะครับก็คือนี่ที่แตกยอดตายอดอย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นหน้าที่ของไนโตรเจนโดยตรงนะครับตายอดกับตาดอกนะครับมันเป็นตาเดียวกันนะครับตายอดกับตาดอกก็เป็นเป็นตาเดียวกันซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ไนโตรเจนเป็นไนโตรเจนเลยนะครับถ้าพืชเราขาดหรือดินเราขาดไนโตรเจนเนี่ย พวกดอกเอ่ยพวกใบอ่อนเอ่ยอะไรพวกนี้นะครับที่เป็นตายอดพวกนี้มันจะไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาสวนใหญ่ๆทุเรียนต้นใหญ่ๆนะครับตั้งแต่ห้าปีขึ้นไปนะครับ ถ้าต้องการอยากจะให้มันมียอดออกมาเยอะๆนะครับเพื่อที่จะสร้างใบในชุดที่หนึ่งที่สองอย่างนี้เป็นต้นเขาเขาก็จะนิยม สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับสามขีด บวกกับผสมกับน้ำสองร้อยลิตรนะครับในการฉีดมันก็จะทำให้ให้ใบเขียวนะครับแล้วก็ยอดออกมาได้ไวด้วยแล้วก็ใบก็เขียวด้วยนะครับส่วนทุเรียนเล็กนะครับ อายุไม่ถึงหนึ่งปีนะครับถ้าอยากจะให้ มีไนโตรเจนนะครับแล้วก็สร้างตาดอกตาเอ้ยไม่ใช่ตาดอกตายอดนะครับให้สร้างตายอดมากๆนะครับออกมาใบยาวๆแล้วก็ใบเขียวๆ ส่วนมากเขาจะ ฉีดพ่นทางใบด้วย สิบห้าศูนย์ศูนย์ ก็คือ แคลเซียมไนเตรตนั่นเองนะครับมันจะมีธาตุแคลเซียมอยู่ในอยู่ในสูตรนี้ด้วยนะครับอย่างนี้เป็นต้นก็ฉีดมากน้อยก็ดูที่ฉลากนะครับนั่นคือในเรื่องของไนโตรเจน เเขาบอกว่าไนโตรเจนเนี่ยไนโตรเจนที่อยู่ทางใบนะครับเนี่ยเขาเอาใบเอาใบทุเรียนแบบใบอย่างนี้แหละครับเขาเอาใบทุเรียนไปสกัดเพื่อที่จะหาธาตุว่าธาตุไนโตรเจนเนี่ยมันมีเท่าไหร่ หลักวิชาการเขาบอกว่ามี สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับของของของทางใบนะครับของทางใบ เนี่ย ในในในเรื่องของโมเลกุลที่ทำให้ใบเขียว มันก็จะผสมอย่างที่ผมได้นำเรียนตอนแรกนะครับมีไนโตรเจนแมกนีเซียมขณะเดียวกันก็จะมี คาคาร์บอนนะครับไฮโดรเจนแล้วก็ออกซิเจนด้วยนะครับตัวนี้ขาดไม่ได้ที่จะช่วยกันสร้างคลอโรฟิลล์สารสีเขียวในใบทุเรียนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพืชทุเรียนเราเนี่ยนะครับ ให้ หกศูนย์ศูนย์ หรือว่า สิบห้าศูนย์ศูนย์ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสูตรไหนก็แล้วแต่พอใส่ในดินเนี่ย พืชจะดึงไนโตรเจนไปได้ในในส่วนที่เราใส่ให้เขาเนี่ย เอาไปใช้ได้เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไนโตรเจนมันก็จะระเหย อีกส่วนหนึ่งก็จะละลายไปในดินนะครับ เพราะฉะนั้นเราใส่ลงไปเนี่ย พืชก็จะเอาไปใช้ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะครับ หลักวิชาการเขาจึงบอกว่าไนโตรเจนเนี่ยควรใส่บ่อยๆนะครับ ไม่ต้องใส่มากใส่บ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันระเหย เร็วแล้วก็ละลายเร็วนะครับ บางบางสวนก็ ให้ทั้งทางดินด้วย แล้วก็ฉีดพ่นทางใบด้วย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนที่สำคัญเนี่ยเขาขยายตัวนี้นะครับเนี่ย เขาไปช่วยขยายขยายเซลล์ผนังเซลล์ให้มันเป่งออกมานะครับ ให้มันเป่ง เพราะว่าถ้าไนโตรเจนสูงนะครับลำต้นมันจะอวบครับลำต้นมันจะอวบ มันจะเน้นไปไนโตรเจนลำต้นมันจะอวบ แล้วมันจะฉ่ำน้ำนั่นเองนะครับ มันก็จะโตเจริญเติบโตได้เร็วนั่นคือข้อข้อดีเขานะครับในการสร้างเซลล์ ในเรื่องของ ของธาตุไนโตรเจนนะครับ ถ้า ถ้าต้นไม้นะครับในในช่วงที่มีผลผลิตนะครับถ้าขาดไนโตรเจนหรือว่าไนโตรเจนมันน้อยนะครับมันก็จะทำให้ผลไม่ไม่ไม่ คือไม่สมบูรณ์ก็คือไม่โตไม่ใหญ่นั่นเองนะครับมันก็จะเป็นผลเล็กๆผลแค่แกนนะครับเพราะว่าไนโตรเจนเป็นส่วนส่วนประกอบสำคัญในเรื่องของการให้เป่งนะครับให้ ให้มีน้ำมีนวลนะครับนั่นคือหน้าที่ของไนโตรเจนแล้วก็ ความเขียวของ ผลของเปลือกอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ที่สำคัญนะครับไนโตรเจนเนี่ยมักจะอยู่กับใบเป็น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 หลักนะครับจะอยู่กับใบเป็นหลัก ใบเขียวๆพวกนี้นะครับนั่นคือหน้าที่หลักๆของเขา ถ้าสมมติว่ามันขาดไนโตรเจน นะครับ ขาดไนโตรเจน พืชจะโตช้านะครับเนี่ยอย่างอย่างอย่างทุเรียนต้นนี้ก็ อายุแปดเดือนก็กลางๆนะครับไม่โตเร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปนะครับ ก็ มันจะทำให้พืชโตช้านะครับและใบส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีซีดๆใบทั้งต้นเลยครับ ธาตุไนโตรเจนนะครับถ้าแสดงนะครับถ้าแสดงอาการขาดมันจะแสดงที่ใบแก่นะครับมันจะไม่แสดงที่ใบอ่อนถ้าใบอ่อนในส่วนมากจะเป็นพวกธาตุแมกนีเซียมสังกะสีพวกธาตุเหล็กธาตุทองแดงนะครับแต่ถ้าเป็นใบแก่เนี่ยใบแก่เอ๊ะมันทำไม เหลืองซีดๆอย่างเงี้ย แสดงให้สันนิษฐานเลยว่าขาดไนโตรเจนนะครับ ถ้าเหลืองโดยเฉพาะเหลืองเหลืองเยอะเหลืองปริมาณเยอะแล้วก็ ร่วงแล้วก็หล่นนะครับนั่นคือเป็นเป็นเป็นสาเหตุหลักของการ พืชขาดธาตุไนโตรเจนนะครับ ใบแก่นะครับถ้าเหลืองแล้วก็จะร่วงนะครับแต่ถ้าเหลืองเหลืองไปทั้งต้นเลยนะครับถ้าเหลืองไปทั้งต้นนะครับแล้วก็หล่นบางครั้งก็อาจจะมันจะใกล้เคียงกับ รากเป็นเชื้อราด้วยนะครับที่ว่าโดยเฉพาะที่ว่าโคนเนี่ยมันมันมันน้ำขังพอน้ำขังนะครับพอน้ำขังมันฉ่ำน้ำรากมันเน่ามันก็จะเหลืองคล้ายๆกับไนโตรเจนนะครับคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นต้องดูสภาพโคนด้วยนะครับถ้ากรณีในโคนน้ำไม่ขังดูอาการไม่ฉ่ำไม่แฉะน้ำอย่างเงี้ยก็ให้สันนิษฐานว่าเป็นเป็นธาตุของพวกนี้แต่ถ้าเป็นเป็นพวกเชื้อรานะครับใบพวกนี้ก็จะเหลืองนะครับมันจะไม่เหลืองเฉพาะใบแก่แต่ถ้าถ้าเป็นขาดไนโตรเจนก็จะเหลืองเฉพาะใบแก่นะครับ แต่พวกนี้มันยังเขียวอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นคืออาการขาดมันจะต่างกันนะครับถ้าเป็นเชื้อราที่ว่าเป็นฉ่ำแฉะเนี่ยมันจะเหลืองทั้งใบอ่อนใบแก่มันจะไปพร้อมกันนะครับนั่นคือในเรื่องของการการที่ขาด นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันมันไม่ขาดล่ะถ้ามันมากเกินไปล่ะนะครับ มันก็จะเป็นทุเรียนค่อนข้างบ้าใบนะครับมันก็จะใบใหญ่ใบ ใบใหญ่นะครับใบดกมากใบไม่มีผลนะครับไม่ไม่ มันจะเพิ่มเพิ่มการเจริญเติบโตทางกิ่งทางลำต้นมากนะครับมันอวบแล้วมันก็จะให้ผลผลิตช้านะครับเช่นกรณีที่อย่างทุเรียนก็เช่นกันถ้ามีไนโตรเจนเยอะนะครับปกติทุเรียนหมอนทองเนี่ยมันร้อยสิบวันมันก็จะแก่พอดีนะครับแต่ถ้าไนโตรเจนเยอะมันก็อาจจะยืดเวลานะครับคือมันแก่ช้านั่นเองมันก็จะยืดไปจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบก็แล้วแต่ว่าในลำต้นมันจะมีธาตุไนโตรเจนมากน้อยแค่ไหนแบบไหนอย่างไรนะครับนั่นคือเอ่อสิ่งที่เป็นข้อข้อที่ว่าไนโตรเจนมันเกินนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ มันไม่ต้านทานต่อโรคนะครับโดยเฉพาะเชื้อรานะครับเชื้อราและแมลงเพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยมันจะมาอยู่ที่ใบพอใบปุ๊บมันจะทำให้มีความหวานมีโปรตีนนะครับก็ก็ก็หมายถึงว่ามันเป็นองค์ประกอบของโปรตีนโปรตีนนะครับแมลงมันจะชอบมันจะชอบมากินนั่นคือข้อเสียและอีกอย่างหนึ่งนะครับพอสะสมทางใบมันจะมีใบมันจะหวานนะครับใบมันจะหวานนะครับพอใบมันหวานใบมันอวบนะครับเป็นแหล่ง ของการเกิดเชื้อราพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื้อราที่เข้าสู่ลำต้นนะครับก็มีส่วนนี้ครับที่ที่หนึ่งลำต้นมันไม่แข็งแรงเนื่องจากว่าธาตุไนโตรเจนมันเยอะกว่าธาตุอื่นๆนะครับมันมันมันโตเร็วแล้วมันอวบพอมันอวบมันฉ่ำน้ำพอฉ่ำน้ำปุ๊บเนี่ยเชื้อรามันจะเข้าทางรากพอเข้าทางรากปุ๊บมันมันก็จะวิ่งเข้าสู่ ท่อลำเลียงอาหารทำให้ทุเรียนเป็นเป็นเป็นพวกไฟท็อปเป็นโคนเน่ารากเน่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือข้อข้อที่ ไม่ดีหรือข้อเสียของธาตุไนโตรเจนมันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงไปสัมพันธ์และเชื่อมโยงกับการใส่ปุ๋ยเรานะครับการใส่ปุ๋ยเพราะฉะนั้นสูตรปุ๋ยต่างๆมีส่วนสำคัญนะครับ จะใช้ สิบหกศูนย์ศูนย์ อย่างเดียวก็ไม่ได้ สิบห้าศูนย์ศูนย์ อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเซียนทุเรียนที่จันทร์ก็ดีระยองก็ดีเขาจะแนะนำให้สลับสูตรปุ๋ยนะครับ สลับสูตรปุ๋ยเพื่อเพื่อเป็นการกระตุ้นเพื่อไปเสริมสร้างนะครับในเรื่องของเซลล์ผนังเซลล์พวกแก่นพวกรากพวกใบต่างๆนะครับ ถ้าเราใส่สูตรเดียวนะครับ เราไม่แน่ใจว่า ธาตุพืช พืชของเราเนี่ยขาดธาตุหรือไม่ หรือธาตุนั้นเกินหรือไม่ นั่นคือสิ่งที่เราไม่สามารถจะดูได้ บางทีมันเขียวดีนะครับ เขียวดีโตเร็ว แต่ว่าธาตุอื่นๆ บางทีมันขาด พอมันขาดปุ๊บมันก็ไม่ทนทานต่อโรคนะครับ ต่อแมลงต่อเชื้อราอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเขาให้สลับกันนะครับ สลับกันใช้บ่อยๆ สูตรนั้นทีสูตรนี้ทีอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เพื่อนสมาชิกจำเป็นจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของสูตรปุ๋ยนะครับ ถ้าใส่ สิบห้า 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 อย่างเดียวตลอดจนครบ สี่ ปีอย่างนี้ก็มันอาจจะไปสะสมในเรื่องของธาตุฟอสฟอรัสนะครับ จะทำให้ดินเป็นกรดอย่างนี้เป็นต้น พอดินเป็นกรดปุ๊บเนี่ยนานๆไปนะครับ ยอดมันก็จะแห้งแล้วมันจะไม่เดิน พอไม่เดินปุ๊บเนี่ย ทุเรียนก็จะดึงสารอาหารขึ้นไปไม่ได้ เพราะว่ามันไปตึงธาตุโดยเฉพาะธาตุ ฟอสฟอรัสอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็จะมีส่วนเห็นหลายๆสวนนะครับที่ที่ใส่ สิบหก สิบหก ตลอดยาวเลย หรือ สิบห้า สูตรเสมอยาวเลยนะครับ แต่พอทุเรียน สาม ปี สี่ ปี ดูที่ปลายนะครับ มันก็จะใบเล็กลง แห้งลงใบกรอบใบหยิกใบงออย่างนี้เป็นต้น เนื่องจากว่ารากเขาไม่สามารถที่จะดึงธาตุอาหารอื่นๆเข้าไปเลี้ยงลำต้นได้ เนื่องจากว่า หนึ่ง ดินเป็นกรดครับสองมีฟอสฟอรัสเยอะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันจะไปตึงธาตุที่ใส่เข้าไปนะครับ ทุเรียนก็จะดึงดึงเข้าไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้องไปปรับปรุงดิน แล้วก็เข้าใจในเรื่องของการให้สูตรปุ๋ยต่างๆนะครับ เช้านี้ก็คงจะ มาคุยในเรื่องของ แชร์ประสบการณ์ในเรื่องของธาตุไนโตรเจนนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ก็ให้เพื่อนสมาชิกลองลองเอาไปเพื่อที่จะไปเลือกสูตรปุ๋ย แล้วก็ปรับใช้สูตรปุ๋ยในส่วนของท่านเองก็ฝาก ติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ